และก่อนจะจากกันไปสำหรับสหวิทยาเขตวังชัยแก้วนะคะ ขอให้ทุกท่านได้พบกับท่านผู้อำนวยการเขตอีกสักครั้งหนึ่งในการสรุปทั้งหมดทั้งมวลให้กับพวกเราก่อนที่เราจะเปิดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาคเรียนที่หนึ่งนี้ อีกครั้งหนึ่งค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับพบกันรอบที่สองนะครับ สัญญาท่านว่าไม่เกินห้านาทีครับ นะไม่เกินห้านาทีท่านจับเวลาเลย นะ นะผมเติมเต็มเฉพาะเรื่องที่ ตกหล่นไปที่ผมฝากที่ผมไม่ได้พูดและผมฝากท่านประธาน ฝากท่านสวัย นะครับปรากฏว่ายังตกนะฮะเรื่องสำคัญต่อไปนี้ครับ ประกาศที่แจกให้กับท่านนะครับเป็นประกาศล่าสุดของสพฐ ทุกท่านที่ได้รับแจกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นประกาศ ของสพฐลงวันที่สิบแปด เดือนเมษายน หนังสือเพิ่งมาถึงเขตเมื่อวานนี้ นะครับ และ มีสาระสำคัญ ที่เราไม่ทำตามก็ไม่ได้ เพราะเป็นการสั่งการ นะครับ ข้ออื่นท่านไปอ่านเองแต่ข้อเจ็ดท่านผู้ในการสวัยแจ้งแล้วคือให้ใช้ข้อสอบ สัดส่วนของข้อสอบปรนัยนะอัตนัย ปรนัยร้อยละ เจ็ดสิบนะครับแล้วก็อัตนัยร้อยละ สามสิบนั้นท่านผู้ในการสวัยแจ้งแล้วทุกวิชานะครับข้อสอบกลางภาคข้อสอบปลายภาคนะครับ ท่านไปอ่านรายละเอียดเองนะครับอย่าตกหล่นนะครับโดยเฉพาะท่านฝ่ายวิชาการต้องตรวจข้อสอบคุณครูก่อนที่จะใช้สอบให้เป็นไปตามประกาศของสพฐ ข้อแปดนะครับที่ตกหล่นไป เป็นสาระสำคัญท่านเปิดดูข้อแปด ในข้อแปดนะครับสพฐ แจ้งให้ ทุกโรงเรียนที่เปิดสอนที่เกี่ยวข้องกับเรานะประถมผมจะไม่พูดที่เกี่ยวข้องกับเราคือม หนึ่ง และม สอง คุณครูที่สอนม หนึ่ง และม สอง ในกลุ่มสาระ ต่อไปนี้ห้ากลุ่มสาระให้ใช้ข้อสอบกลาง ปลายปีให้ใช้ข้อสอบกลางจากสพฐ ร้อยละยี่สิบ ประกอบไปด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้ ไทยวิทย์คณิต สังคมภาษาอังกฤษ ห้ากลุ่มสาระนี้ ให้ใช้ข้อสอบของสพฐ เป็นข้อสอบปลายปีอ้าวปลายปีคืออะไร เราเปิดสอนสองภาคนะในหนึ่งปีการศึกษาไม่เหมือนประถม ประถมใช้คำว่าปลายปีได้นะเอาข้อสอบของสพทมาสอบปลายปีเพราะเรียนหนึ่งปีค่อยตัดสินผลการเรียนอันนั้นระดับประถมหลักสูตรแกนกลางห้าหนึ่ง แต่ของเราระดับมัธยมมหนึ่งมสองเขาใช้คำว่าปลายปีเหมือนกันต่อจากประถมมาเห็นไหมครับ ใช้คำว่าปลายปี เพราะนั้นผมสอบถามยกหูโทรศัพท์ไปคุยกับสำนักวิชาการแล้ว นะ คำว่าปลายปีก็คือ ในภาคเรียนที่หนึ่งเพื่อนครูที่สอนห้าวิชานี้ในมหนึ่งมสองท่านก็ สอนแล้วก็ เก็บคะแนนระหว่างภาคคะแนนปลายภาค คะแนนปลายภาคนะกลางภาคปลายภาคร้อยคะแนนเหมือนเดิม แล้วท่านก็ตัดสินผลการเรียน ไม่กระทบอะไรในภาคเรียนที่หนึ่ง ยังทำเหมือนเดิมกลางระหว่างภาคกลางภาคปลายภาคคุณครูผู้สอนเก็บร้อยคะแนน แล้วก็ตัดสินผลการเรียน นะครับ เพียงแต่มาปรับเปลี่ยนในในในข้อที่ผมไม่ได้พูดถึงนี่ให้ปรับเปลี่ยนนะฮะให้เน้นการสอนการคิดวิเคราะห์ ภาษาอังกฤษก็ให้เน้นทักษะฟังพูดคะแนนร้อยคะแนนมาทุ่มให้กับฟังพูดนะฮะก็คืออ่านเขียนนี่ให้น้อยๆสัดส่วนคะแนนนี่ให้อ่านเขียนน้อยๆเพราะนั้นนักเรียนเกรดสี่ภาษาอังกฤษต่อไปนี้เทอมนี้ ต้องพูดภาษาอังกฤษกับครูได้ คือเกรดสี่เพราะเราทุ่มคะแนนให้ฟังพูดอ่านเขียนให้น้อยๆนะครับ เอาสี่ทักษะมารวมกันเป็นคะแนนระหว่างภาคกลางภาคปลายภาคแต่เน้นทักษะฟังพูดนักเรียนที่ได้เกรดสี่ภาษาอังกฤษคือจะต้องพูดคล่องเลย นะโอเคนะครับอันนี้ปรับเปลี่ยนวิธีการวัดผลแค่นั้นเองนะครับทีนี้คำว่าปลายปี นะครับก็คือ ภาคเรียนที่หนึ่งท่านวัดผลไปตามปกติตัดสินผลการเรียนตัดเกรดตามปกติพอภาคเรียนที่สองมหนึ่งมสอง พอเรียนภาคเรียนที่สองท่านก็เก็บคะแนนตามปกติ คะแนนระหว่างภาคกลางภาคปลายภาคแต่เปลี่ยนวิธีออกข้อสอบนะทั้งสองภาคเรียนทุกกลุ่มสาระเปลี่ยนสัดส่วน ข้อสอบอัตนัยปลาในที่พูดเมื่อกี้นะทีนี้กลางภาคระหว่างภาคปลายภาคแค่เก็บหนึ่งร้อยคะแนน แต่ยังไม่ตัดสินผลการเรียน ให้ท่านเทียบคะแนนในภาคเรียนที่สองห้าวิชานี้ห้ากลุ่มสาระนี้เทียบจากร้อยมาเป็นแปดสิบ ร้อยคะแนนที่ท่านเก็บเทียบมาเป็นคะแนนจริงนี่แปดสิบต่อไป ข้อสอบสพทจะมาแต่ไม่รู้จะมาตอนไหนนะข้อสอบทที่ช้า นะฮะสงสัยไม่ต้องปิดเทอมกันระดับอื่นปิดหมดแล้วมหนึ่งมสองก็ต้องรอข้อสอบกัน นะเอ้าข้อสอบสพทมาห้าวิชาหลักนี้ มาสอบนักเรียนมหนึ่งมสองนะครับ เขาจะออกกี่ข้อก็ไม่รู้เรายังไม่เห็นข้อสอบ อาจจะร้อยข้อร้อยยี่สิบอาจจะแปดสิบหกสิบสรุปแล้วเมื่อสอบแล้ว เทียบคะแนนออกมา ให้เหลือยี่สิบคะแนน คะแนนที่ใช้ข้อสอบกลางจากสพท ให้เทียบคะแนนเต็มเป็นยี่สิบ เอามาบวกกับคะแนนแปดสิบที่เราเก็บร้อยแล้วมาเทียบเหลือแปดสิบเนี่ยบวกกันแปดสิบบวกยี่สิบแล้วค่อยตัดสินผลการเรียนออกมานะครับระดับอื่นไม่ต้องใช้ข้อสอบกลางสพทเพราะมสามสอบโอเน็ตใช้ข้อสอบโอเน็ตนะเทียบมาตรฐานได้แล้วทั่วประเทศมปลายมันใช้ข้อสอบกลางไม่ได้มปลายเพราะมันเป็นตัวชี้วัดช่วงชั้น ไม่รู้จะเอาข้อสอบไหนมาออกยังไงมสี่มห้า เพราะมันเรียนไม่เหมือนกันตัวชี้วัดมันเรียนคนละปีไม่อย่างนั้นถ้าชุถ้าชั้นปีมันก็ร่วมหมดแล้วสพทก็คงให้ใช้ข้อสอบกลางหมด ก็โชคดีไปนะครับก็ไม่ต้องใช้ข้อสอบกลางในมปลาย นะครับนี่คือเรื่องสำคัญที่มันตกหล่นไป นะครับฝากทุกท่านนะครับได้ไปดำเนินการทางนี้ส่วนข้ออื่นๆท่านไปดูรายละเอียดนะครับให้ชัดเจนครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สุดยอดของการครบถ้วนกระบวนความนะคะจากท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านนะคะ ที่มาให้ความรู้ให้นโยบายนะคะให้ความเข้าใจกับพวกเราที่จะไปปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเต็มกำลังของพวกเรานะคะเพื่อความเป็นหนึ่งนะคะของสหวิทยาเขตวังชัยแก้วก็เป็นการขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านขอเสียงปรบมือเป็นการขอบคุณดังๆอีกสักครั้งหนึ่ง นะคะเยี่ยมจริงๆ